กับทั้งหัวหน้าโครงการกับทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวติดตามนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์คณิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เป็นอีกครั้งที่คณะกรรมการตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือคอป.ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อเรื่องการสำรวจและบันทึกคำบอกเล่าผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบและความรุนแรงในประเทศไทยเพื่อการเยียวยาและการปรองดองทางสังคมตามแนวทางคอป.หรือ Statement Taking ระหว่างวันที่ 8-10 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ณ โรงแรมรามาการ์เด้น การอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเตรียมความพร้อมให้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อลงพื้นที่ทำการสำรวจข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยการบันทึกถ้อยคำของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบและความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2553
แม้ว่าเวลา ของคอป.นับจากวันนี้เป็นต้นไปก็เหลือประมาณ 4-5 เดือนนะครับ 4-5 เดือน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ statement taking ครั้งนี้นะครับ เป็นรากฐาน ที่สำคัญ เป็นประวัติศาสตร์ของชาติเรานะครับ ที่จะ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่กรุณามาร่วม ลงเรือลำเดียว เราคิดว่า เป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมทั้งสิ้นนะครับ ขอให้งานวันครั้งนี้นะครับ เป็น บทเรียนสำหรับ ประเทศเราที่จะก้าวต่อไป
ในการประชุมเชิงปฏิบัติการทั้ง 3 วันนี้คอป.มุ่งเน้นให้เจ้าหน้าที่ทั้ง 50 คนได้เรียนรู้ถึงกระบวนการทำงานปรัชญาและเป้าหมายโดยรวมของคอป.รวมถึงเครื่องมือบางอย่างที่คอป.นำมาใช้ในกระบวนการสร้างความปรองดองเช่นกระบวนการยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านและกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ ที่สำคัญคือการอบรมให้รู้ถึงวิธีการและเทคนิคการบันทึกคำบอกเล่าของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองที่กำลังจะเริ่มขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ การลงพื้นที่สำรวจข้อมูลและบันทึกคำบอกเล่าจัดแบ่งพื้นที่ในการสำรวจเก็บข้อมูลตามเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นออกเป็น 6 พื้นที่ได้แก่ พื้นที่กรุงเทพมหานคร มีพื้นที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองที่สำคัญ 4 พื้นที่ด้วยกัน คือบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินและพื้นที่ใกล้เคียง บริเวณสี่แยกราชประสงค์สยามสแควร์ถนนพระรามที่ 1ซึ่งมีเหตุการณ์เผาทำลายอาคารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โรงภาพยนตร์สยามรวมถึงกรณีการเสียชีวิต 6 ศพบริเวณวัดปทุมวนาราม พื้นที่บริเวณถนนสีลม ถนนพระรามที่ 4 ตลอดจนชุมชนบ่อนไก่ ชุมชนซอยพระเจน ที่ถูกขนาบข้างทั้งจากฝ่ายชุมนุมและเจ้าหน้าที่ทหาร จนนำไปสู่การปะทะกัน และพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สามเหลี่ยมดินแดง ซอยรางน้ำ อนุสรณ์สถาน และบริเวณกองพลทหารราบที่ 11 พื้นที่ภาคกลาง 6 จังหวัด ได้แก่จังหวัดชลบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี และจังหวัดนครปฐม พื้นที่ภาคเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดเชียงรายและลำปาง พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ น่าน และนครสวรรค์ พื้นที่ภาคอีสานตอนบน 8 จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุดรธานี ขอนแก่น มุกดาหาร หนองบัวลำพู มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สกลนคร และกาฬสินธุ์ และพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา และจังหวัดศรีสะเกษ และเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่เจ้าหน้าที่ผู้ทำการบันทึกข้อมูลหรือ Statement Taker จะลงพื้นที่จริง การทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับเครื่องมือต่างๆ รวมถึงวิธีการและเทคนิคในการใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงนับเป็นสิ่งจำเป็น
นอกเหนือจากสมุดบันทึกคำบอกเล่านะคะ พวกเราก็น่าจะมีกล้องถ่ายรูปนะคะ ที่จะเอาไปติดตัวไป แล้วก็เครื่องอัดเสียง พวกแผนที่อะไรต่างๆ ที่จะประกอบให้เขาเนี่ยช่วยชี้เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดจุดไหนจุดไหน
หัวใจสำคัญเลยก็น่าจะเป็น statement taking ใช่ไหมคะ ที่เป็นแบบบันทึกคำบอกเล่า ก็อาจจะมีกล้องที่สามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวได้ด้วย ซึ่งจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลประกอบนะคะ ข้อมูลภาคสนามให้มีความเขาเรียกว่าเข้มข้นแล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้อุปกรณ์เหล่านี้เราจะขออนุญาตผู้ให้ข้อมูลก่อนนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเราคิดว่าเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือตัว taker เอง
แบบบันทึกคำบอกเล่าที่จะนำไปใช้นี้ ได้มีการพัฒนาจากแบบบันทึกที่หลายประเทศเคยใช้มาก่อน และนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมถึง 12 ครั้ง รวมทั้งมีการทดสอบการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Pre-test ด้วยการนำไปทดลองสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมืองจำนวน 20 คนในหลายกลุ่ม ทั้งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อโดยตรง เช่นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ผู้ประกอบการ เหยื่อโดยอ้อมได้แก่ญาติผู้เสียชีวิตพยานหรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้แบบบันทึกนี้มีความเที่ยงตรง และเหมาะสมกับการนำไปใช้เก็บข้อมูลในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
คนที่จะต้องลงไป กับไปสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องเตรียมตัวค่อนข้างเยอะจะไม่ควรเลยต้องไปเปิด ให้คนที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่เห็นนะครับต้องทำการบ้านเยอะ
ในกรณีศึกษาซึ่งผู้ที่ทำ pre-test เนี่ยได้มาสมมุติตัวเองนะคะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เป็นญาติเนี่ยก็ทำให้ได้เห็นมิติอารมณ์ที่หลากหลายมากนะคะอาจจะมีทั้งอารมณ์โกรธอารมณ์เสียใจนะคะซึ่งก็ทำให้ได้ประโยชน์เวลาที่เราจะได้เตรียมตัวนะคะอย่างเช่นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะคะ
การทำงานในภาคสนามไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะประสบการณ์จากการทดสอบแบบสอบถาม หรือการทำ pre-test บอกให้รู้ถึงปัญหาและอุปสรรคที่เจ้าหน้าที่เหล่านี้อาจต้องเผชิญ เทคนิคในการใช้เครื่องมือต่างๆ วิธีการถามตอบ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงในการบันทึกคำบอกเล่า จึงเป็นส่วนสำคัญประการหนึ่งที่ผู้เข้าร่วมอบรมจะต้องได้รับการถ่ายทอดอย่างละเอียด
ในการหลีกเลี่ยงคำถาม เช่นในเรื่องของการพูดถึงสีเสื้อ อันนี้ก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะคะหรือในเรื่องของการที่พูดว่าคุณได้ก่อความรุนแรงแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องเลี่ยงว่าคุณเคยได้เข้าชุมนุมที่ไหนบ้างอย่างไร คือสร้างคำพูดให้มันเป็นกลางมากกว่าที่จะลงไปอย่างสุดโต่งตายตัวแบบนั้นนะคะ
คนลงไปเนี่ยต้องทำการบ้าน หนึ่งทำการบ้านเรื่องอะไรบ้างทำการบ้านในแง่ของการบอกว่าหนึ่งต้องอธิบายได้ว่าตัวคอปอคืออะไร ไม่ได้อธิบายแค่ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่าต้องหมายถึงว่าก่อนที่จะเป็นคอปเนี่ยมันมี background อะไรบ้างถึงมาเป็นคอป background เหล่านั้นก็คือความขัดแย้งทางการเมืองที่มันดำรงอยู่หลังจากปี 49 สิ่งนี้เป็นการบ้านที่คนลงไปต้องทำ
การสำรวจและบันทึกคำบอกเล่าจากผู้ที่ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ความไม่สงบและความรุนแรงในประเทศไทย หวังให้คนรุ่นหลังได้ทราบถึงข้อเท็จจริงต่างๆในอดีตที่เกิดขึ้น และร่วมกันตระหนักถึงการป้องกันไม่ให้ความรุนแรงนั้นหวนกลับมาเกิดซ้ำอีก และทุกๆฝ่ายที่ร่วมภารกิจต่างหวังลึกๆว่าการสำรวจและบันทึกคำบอกเล่าจากผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายสำหรับสังคมไทย
สิ่งที่เราได้รับคือข้อเท็จจริง นะครับ ก็คือสิ่งที่เขาได้พบ ได้เห็น ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนอาจจะพบเห็นเหตุการณ์หลายครั้ง แต่บางคนก็อาจจะพบเห็นเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว อย่างเช่นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ นะครับจากกระสุนปืนอย่างนี้ นะครับก็จะได้ข้อเท็จจริงว่าเขาถูกยิงที่ไหนตรงจุดไหนในวันเวลาใด นะครับในสถานการณ์อย่างไร กระสุนที่ยิงมาเนี่ยยิงมาจากทิศไหนทิศนั้นเนี่ยใครอยู่นะครับลักษณะอาวุธที่ยิงมาเป็นแบบไหน ผลกระทบที่มีต่อเขาเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาถูกส่งโรงพยาบาลที่ไหนได้รับการปฏิบัติอย่างไร นะครับเขาได้รับการช่วยเหลือเยียวยามากน้อยเพียงใดสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับในการที่จะเราจะตรวจสอบค้นหาความจริงครับในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอีกในอนาคต
ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องของรายละเอียดของโครงการนี้กันนะครับผมอยู่กับสองท่านครับรองศาสตราจารย์ดรเดชาสังขวรรณครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรจุฑารัตน์เอื้ออำนวยครับทั้งสองท่านเป็นกรรมการคอปครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเริ่มที่อาจารย์เดชาก่อนนะฮะ โครงการนี้จริงๆเรามุ่งไปสู่อะไรฮะ
ครับโครงการนี้ก็จริงๆก็มุ่งไปสู่ในเรื่องของภารกิจหลักของคอป.นะครับ
ครับ
ภารกิจหลักที่ว่านี้ก็ได้แก่เรื่องของการ ค้นหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากในเหตุการณ์นะครับอันนี้เป็น อันแรกที่เราคิดว่าเราจะได้